สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มื้อนี้นะคะ เกก็มีแนวทางคือเก่าแล้วพี่น้องนะคะ มีแนวทางมาฝากนะคะ เป็นแนวทางของคุณพ่อวังสามขานะคะ เมื่อวานนี้อัดไว้แล้วนะคะ อัดไว้แล้ว คลิปลบไปหลงลบจังไดบุพี่น้องนะคะ ก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็มื้อนี้ก็ทันกันอยู่เนาะค่ะ เป็นงวดแรกนะคะ ที่เอามาแบ่งปันพี่น้องทางช่องนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ กลับมา มากับบรรยากาศฝนตก ฝนกะตกนะคะ ค่ะ ฝนตกเนาะค่ะเนาะนะคะ ตกอยู่เมิดคืนนะพี่น้อง ค่ะ ตกเมิดคืนนะคะ สำหรับนะคะ ท่านใดนะคะ มักนะคะ ลาวนะคะ พัฒนานะคะ ค่ะ ลองตามเบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ ของอันคุณพ่อวังสามขานี่ เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วงวดแรกนะคะ งวดแรกถืกนำเพิ่นนะคะ 82 นะคะ งวดนี้ก็เพิ่นก็ให้มาเลขบ่หลายโตนะคะ หลายคู่ มีแค่สี่คู่ สี่ชุดแค่นั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็กดเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องให้เด้อค่ะ แม่เกดคนมักเลขนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ พ่อวังสามขาเพิ่นให้แนวทางมาตัวใดเนาะจ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้แม่หมูเขียนเด้อค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าแม่เกดมือบ่ว่างเลย
ลาวพัฒนา งวดวันจันทร์เนาะค่ะ จันทร์ที่ 4 กันยายน 66 เป็นของพ่อ
นี่ล่ะเคยหักแต่ได้ยินพี่น้องเอ้ย เพิ่นโทรมาทีแรกหรือว่าวังงามขาเนาะค่ะ
หัวว่าซั่นเด้ คุณพ่อก็เป็น
อันนี้เขียนอีหยังอีก วังสามอันขาหรือสามขาจ้ะนี่
สามขา สามขา
บ่ โอ้ โอ้ย คิดว่าเป็นไม้เอกเนาะค่ะ
จังซี่ล่ะ ผู้เขียนตัวหนังสืองามเพิ่นบ่มาเขียนเด้ ให้ผู้บ่เขียน
มือบ่ว่างนะจ๊ะ
เนี่ย บ่เขียนหนังสือก็ซ่างเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่งามก็ซ่าง ขอแต่ว่าตัวเลขมันเข้าเนาะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
ค่ะ เป็นชุด เอาหลุดเป็นสับสนแล้วบัด
อันนี้นะคะ งวดที่สองนะคะ
เป็นงวดที่สอง
งวดแรกนั่นที่เพิ่นเอามาให้เกดนะว่า 82 ถืกนำเพิ่นอยู่เด้
ได้อยู่บ่
ได้ 30 บาท
จ้ะ
เพราะว่าเฮาเป็นคนซื้อเลขบ่หลายเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้ก็ไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ผู้ใดเข้ามารับชมก็เอาเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อ งวดแรกเด้อจ้ะ ที่มาลงคลิปให้เบิ่ง
วิ่งรูดเนาะค่ะ ตัวหนังสือก็บ่งามดอกค่ะท่านผู้ชม
โอ้ งามคือเก่าล่ะ เลขกับเขา
พยามันเถาะเนาะค่ะ ขอตัวเลขมันเข้า เป็นชุดบนล่างเด้อค่ะ ชุดบนล่าง
อ๋อชุดบนล่างอีกแล้วจ้ะ สำหรับนะคะ FC เพิ่นสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าเป็นหยังก่อนบ่ตามเลขลาวพัฒนาของพ่อเจริญศิลป์ให้แน่นะคะ เกดก็สิตามให้อยู่จ้าเพราะว่าบ่รู้ว่าคุณพ่อเพิ่นเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าเนาะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวคัน ติดต่อได้จักใดเดี๋ยวเกดสิมาลงให้เด้อพี่น้อง โอ้ให้วิ่งลูดบนล่าง5 กับ 8
แม่นจ้า 5 กับ 8
เด่นที่8บ่แม่หมู
แม่นจ้าเด่นที่8
เด่นที่8เด้อพี่น้อง จับคู่
57
57
53
53
80
80
83
83
กัน
ตัวกันมาจ้ะ
จ้ะ5 กับ 8เพิ่นว่ามาด้วยกันได้เด้อค่ะ
โอ้
เพิ่นให้มานี่แหละค่ะ
สิบ่จับ 55 88คือเก่าบ่
งวดละ 5 คู่ บ่มีเบิ่นเด้เพิ่นว่าบ่มีเบิ่นยังแปลกอยู่ว่าอาจารย์นี่คือบ่มีเบิ่นยังงงอยู่
บ่ เพิ่นบ่มีเบิ่นเด้อจ้ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่มี เลขดีๆเด็ดๆเนาะค่ะที่ใดมาลองมาจับใส่ของเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นว่าเลขวิ่งของเพิ่น
จ้ะ
ไม่มีพลาดเนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ค่ะ
อ๋อ
ลองเบิ่งเห็นบ่ที่งวดน่ะที่แม่หมูเอามาให้แม่เกดเบิ่งเห็นบ่
จ้ะ
ค่ะ82เข้าตรงๆเลย
จ้ะแม่นจ้ะ
ค่ะ งวดนี้เพิ่นไก่มาตรงๆคือกันล่ะค่ะแต่ว่าก็เพื่อความบ่ประมาทเนาะแม่เกดเนาะกลับตัวไปด้วยเด้อค่ะเอากลับตัวไปด้วยเอาเขียนให้เพิ่นเลย
จ้ะ เอา เลขบ่หลายตัวดอก เลขมีแค่4คู่ 4 ชุดหนึ่ง
กลับตัวด้วยค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม
วิ่งลูดบนล่างสายวิ่งสายลูดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะคะขันมักกะจัดขันคัดกะพานนะคะ
ค่ะ
แนวทางเลขลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่4กันยายนพ.ศ. 2566 พ่อวังสามขานะคะวิ่งลูดบนล่าง
แล้วยิ่งตะว่างสามหมอเนาะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
เอา วิ่งลูดบนล่างมีตัวใดไหมหมูบอกเพิ่นแหน่
วิ่งรูดบนล่าง5 กับ 8ค่ะ
จ้ะ
เด่น8รอง5เนาะค่ะจับคู่ให้4คู่เนาะค่ะมี57
ค่ะ
53 80 83เนาะค่ะเด่นสังเกตเบิ่งเนาะค่ะเด่นที่หลัก8เน้นให้มาให้2คู่คือ 80กับ83เนาะค่ะผู้ชม
จ้ะ ค่ะ
เอาค่ะ
80กับ83เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้กันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับแนวทางลาวพัฒนา
เข่ารุดกับบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเลขวิ่งเข่าเนาะค่ะผู้ชมวิ่งรูดเข้าเนาะค่ะ แม่เกดกับแม่หมูก็จะตามให้อีกคือเก่าเนาะค่ะผู้ชม
จ้ะสังเกตแม่หมูเอาเลขวิ่งเพิ่นน่ะไปจับใส่กับอาจารย์เสี่ยงหน่อยเด้อท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เข้าดี
โอ้ของอาจารย์เสียงหน่อยกับเขาดีเด้อค่ะงวดวันนึงหัน
จ้ะ
อาจารย์เสียงหน่อยกับเขา82เนาะค่ะ
จ้ะ
แม่นค่ะ
ลองเบิ่งพี่น้องลองเข้าไปเบิ่งเด้อ
ค่ะ
ของอาจารย์เสี่ยงหน่อยครับของพ่อว่างสามขานี่เอาไปจับใส่กัน แนวทางนะจ๊ะ
ค่ะ แนวทางมีงวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แม่หมูกับแม่เกดก็นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ที่ทางช่องได้เอามา ให้ FC ทั้งเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะบอกไว้ถ้าเบิ่งกันเด้อสิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าได้เอามาแบ่งปันนะคะ มีตัวดีตัวเด็ด เดี๋ยวสิเอามาฝาก FC ทางช่องกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดกับบ่มีหยังหลายนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ทุกคนขาก็ว่าดี
พูดเลยกับขาเป๊ะ
เฮงๆรวยๆนะคะงวดมือวันจันทร์นี่นะคะ วันที่4 กันยาขอให้แตกนะคะสองตัวสามตัวเลยนะคะ ขอให้แตกเด้อนะคะสำหรับแนวทางมีเขามีรุดกับยาว่ากันนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้ว เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องสาวหน้า Channel นะคะ แม่เกดคนมักเลขนำเด้อจ้ะนะคะสำหรับสองช่องนี้นะคะ ช่องน้อยกับช่องน้อยคือกันล่ะค่ะเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ขอให้ FC นะคะเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะค่ะมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิเอามานำเสนอเอามาแบ่งปัน พี่น้องทางช่องก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ เกดก็สวัสดีค่ะ